นะครับรู้ไหมครับทำไมผมถึงใส่รองเท้านี้นะครับเพราะรองเท้านู้สู้ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่ต่างกัน นะครับ bye bye กุชชี่นะครับ แฮชแท็กนะครับ ขัดเกือบตายนะครับขัดไม่ใช่เหมือน feel พวกเราฮะล้างรถ <laughs> ล้างเสร็จขับมาฝนตก
ฝนตก
ใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ อะไรนะฮะ อ่า มาหาสิ
เอามาจริง
โอ้โหโอ้ชอบมาก เพื่อนดึงเร็วมากนะครับ
โอ้โหเพื่อนดึงไว้
เพื่อนดึงเร็วมากเมื่อกี้ยังดูเพื่อนแบบไม่ค่อยมีสตินะครับพอเราบอกมาสิเพื่อนคนที่หนึ่งก็เดินเพื่อนคนที่สองรีบจากไม่มีสติอยู่ฟื้นฮึบฮึบ มานี่ น่ารักมากนะครับอะไรนะฮะให้ของเหรอครับโอ้รับยังไงดีครับเนี่ย รองเท้านี่เดินยากมากๆนะครับขอบคุณมากนะครับเห็น มีเอามาให้ใช่ไหมใครคือเจ้าของ รองเท้านี่ฮะ ไหลไปกับฝนเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ อ๋อนี่คือ อ่า อุ้มอุ้มนะฮะ อะไรนะ โดเมนโดเมนนั่นหมา โดเมนนั่นคือหมาพี่บอมนะครับ อะไรนะฮะ เข้าไปดูในอินสตาแกรมพี่บอมได้นะครับหมาน่ารักมาก
น่ารักกว่ามันนะ
อยู่ไม่นิ่ง
น่ารักกว่าเจ้าของอ่ะ
น่ารักกว่าเจ้าของนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ให้ถุงมาใส่ของด้วยนะครับน่ารักมากนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะฮะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อ๋อให้ของคืนถุงเหรอครับ พี่หมีมีถุงอยู่ใช่ไหม
อ่านนท์ครับ โอ้โหมึงก็โยนมาแบบนี้แล้วนะ
เออสนุก
ถ้า
<laughs> โยนเสร็จแล้วก็ดีดตัวเลยเออ
ไม่เล่นดีกว่า
สนุกนะ
นนท์จะยืมถุงพี่ไหมล่ะ
อะ อ๋อไม่ต้องฮะผมมีอยู่แล้วฮะ
หมายถึงถุงพลาสติกนะฮะใส่ใส่
ใช่ใช่ถุงผ้าถุงผ้ามีถุงผ้า
อ๋อ โอเค
มีถุงผ้า อ๋อคุณไม่ เออไม่เจอพี่ตูนเหรอครับพี่ตูนยืนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ทำไม
ขอบคุณที่ไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับ ความรู้สึกเดียวกับตอนเราเรียนโรงเรียนเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีติ๊กเกอร์แปะ อย่าทิ้งขยะนะเอ๊ะเอ๊ะตาวิเศษเห็น
อ่า <laughs> เออใช่
ทรงเดียวกับจ่าเฉยนะครับทรงเดียวกัน อะไรนะฮะ
อะไร
เขาพูดอะไร เออพี่หมีพูดแทนพวกเราทั้งวงนะครับด้วยน้ำเสียงว่าอะไร เอียงวะ
นี่ยังก็
อ๋อ นี่มีใครเดินทางมาจากไหนบ้างครับ เพชรบูรณ์โอ้ ยะลาเลยเหรอครับ
โอ้โห
โอ้โหเดินทางจากยะลา
มาดูนนท์เหรอฮะ
มาดูพี่เอ๊ะนะครับ ซึ่งพี่เอ๊ะเล่นไปได้ครึ่งโชว์ มาจากภูเก็ตเหรอครับ มาจากไหนอีก เหมือนไม่เคยพูดกันเนาะ แย่งกันพูดแบบ เออ อะไรนะฮะ อ่ะทีละคนดีกว่าด้านด้านนี้ก่อนฮะด้านนี้ก่อน โคราชอันนี้อะไรฮะ บ้านนนท์ บ้านไหน บ้านนนท์เลยเหรอ ว้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ
เขาบอกมาจากบ้านพี่หมี
มาจากบ้านพี่หมี <laughs> อ่า ได้ได้
ได้แหละ
ไม่รู้ไม่รู้จะช่วยไง
ครับผม
เอาเลย
โทษทีฮะฮะ
มีมีอะไรจะพูดไหมเขาบอกว่ามาจากบ้านพี่หมี
อ่าผมอยู่ใต้สะพานลอยนะ
อ้าวแล้วทำไมพี่บอมไม่ห้ามพี่หมีอ่ะ <laughs>
โอ้
เออ อืม อะไรนะฮะไอ้มามามาจากไหนฮะ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษเมื่อวานซืนยังเจออยู่พัทยาอยู่เลย เออ ศรีสะเกษภูเก็ตเมื่อวานยังอยู่อีเวนต์เมื่อวานก็อยู่เลยเดินจับมือหน่อย อืม เคยมีอีเวนต์หนึ่งเคยมีอีเวนต์หนึ่ง ไอ้นี่เราว่างกันขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันนี่
ไม่รีบใช่ไหม
นี่มันเดี่ยวไมโครโฟนปะเนี่ย
เออเดี๋ยวไมโครโฟนหรือเราจะเล่นเลย
อ่ะแล้วแต่ฮะ
มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาจะเป็น เป็นน้องที่เราเจอบ่อยนี่แหละแล้วก็เขาก็
นะฮะ
เออผมเห็นเขาเนี่ยจะไปโผล่ในเอ่อ รูปของแฟนๆหลายศิลปิน
อ๋อ
นะครับ ก็คือใครไปแบบโซนนั้นเนี่ยเออก็จะเจอคุณน้องเขานะครับ
อ่า
ซึ่งผมก็ ดีใจที่เออเขาเข้ามาดูนะครับแต่ทุกครั้งที่เขามาดูเนี่ยคือบางทีด้วยความที่ชลมุนนะครับเราก็จะเดินออกไป
อ่า
กาดก็จะใช่ไหมฮะล้อมเป็นเออ เป็นเป็นคอกมนุษย์นะครับ เดินกันไปเดินกันไป เราก็ยามเนี่ยเขาคือพี่พี่กาดเนี่ยเขาก็จะพยายามบอกว่าเอออย่ายื่นมือออกไปนะครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะแบบดึงปั๊บยื้อยุดจุกจะโดนหัวพี่กาดเขาโดนอะไรเงี้ยเราก็เกรงใจในส่วนตรงนั้นด้วยแต่ว่าบางทีก็มาด้วยเล่ห์อุบายนะครับซึ่งคุณน้องคนนี้เนี่ยเชี่ยวชาญมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้
เจอกันวันแรกมา เขาก็พยายามแทรกตัวเข้ามาคุณ พี่นงคะ เออ เซ็นให้หนูหน่อย เนี่ยหนูมาจากจังหวัดนี้ สมมุติว่ามาจากเอ่อ ชลบุรี
อ่า
เนี่ยหนูมาจากชลบุรีลำบากมากเลยมากับแม่เนี่ยมาเพื่อเอาลายเซ็นพี่นนท์เลยนะคะ
อ่า อ่าฮะ
อ่าเราก็เซ็นให้เขายื่นเป็นเล่มหนึ่งมานะครับเราก็รับปากกามาอ่าเซ็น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 ปั๊บยื่นกลับให้เออเซ็นให้สามหน้าได้ไหมคะ อ่ะเซ็นให้สามหน้าเซ็นให้สามหน้าปั๊บเซ็นเสร็จปั๊บยื่นคืนให้นะครับคือระยะทางอ่ะไกลมากนะครับคุยอยู่กับน้องเขาคนเดียวเลยนะครับไม่ได้หันไปคุยคนอื่นเลยเพราะว่าเราเกรงใจว่าเออเขามาจากชลบุรีนะครับก็อ่ะ ไปนู่นนี่นั่นเซ็นปั๊บยื่นให้ละสามลายเซ็น เขาก็หันมาเออขอชื่อด้วยไหมคะ อ่ะน้องชื่ออะไรครับชื่อสมมุติ A อ่ะชื่อน้อง A ค่ะอ่ะน้อง A ทู น้อง A อ่ะ อ่ะขอชื่อคุณแม่ด้วยได้ไหมคะ
โอ้โห
อ่ะได้ทูคุณแม่ชื่ออะไรฮะคุณแม่ A บวกนะครับ
เอาเฮ้ย
A
ง่ายจังวะ
บวกอ่ะเซ็นให้นู่นนี่นั่น นะครับบังเอิญมันมีจังหวะที่ ผมเว้นหนึ่งวันแล้วผมกลับไปจังหวัดนั้น
อืม
เจออีน้องคนเดิมเลยนะครับ มาพร้อมมุกเดิม
โอ้โห
จังหวะแบบเดิม
อ่าฮะ
การแทรกตัวแบบเดิม ลายเซ็นจำนวนเท่าเดิม
อ่าฮะ
ชื่อไม่เหมือนเดิมนะครับ
อ้าว
จังหวัดเหมือนเดิม
อ่า
นะครับ
เดจาวู
ซึ่งก็ทำงานเป็นมืออาชีพนะครับเพราะนั้นเวลาที่ผมเดินออกนะครับสมัยนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยกล้าหันแล้วเท่าไหร่นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับนี่ก็ตกใจเหมือนกันถึงวันหนึงแบบอาจจะมียื่นผลตรวจครรภ์มาพี่นนท์ค่ะ มาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงร้องเพลง กลัวมากนะครับเพราะว่าชีวิตนี้ยังไม่เคยได้ใช้อะไรขนาดนั้นเลยนะครับ หมายถึงแบบใช้ชีวิตมีวันหยุดเต็มที่อะไรขนาดนั้น